สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การติวสอบโค้งสุดท้ายสำหรับวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวรับชมได้เลยครับ เรื่องที่นักเรียนจะต้องเตรียมสอบสำหรับการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามกันได้เลยครับ เรื่องที่ 1 ชนิดของประโยคตามโครงสร้าง เรื่องที่ 2 โวหารการเขียน เรื่องที่ 3 ภาพพจน์ และเรื่องที่ 4 กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกคนเคยได้เรียนไปแล้วในบทเรียน หวังว่าคงจะจำกันได้นะครับ 1. ชนิดของประโยคตามโครงสร้างบรรทัดฐานภาษาไทย สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องราวของประโยคกัน เรื่องประโยคนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่เราจะสอบกันในปลายภาคครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าการแบ่งประโยคเนี่ยแบ่งออกได้หลายลักษณะ แต่สิ่งที่เราจะเรียนและเราจะสอบคือการแบ่งประโยคตามลักษณะของโครงสร้างนะครับฟังดีๆนะ การแบ่งลักษณะประโยคตามโครงสร้าง โครงสร้างของประโยคเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะที่เป็นประเภทที่เราเรียนกันนะครับ3 ลักษณะนี้มีอะไรบ้าง 1 คือประโยคสามัญนะครับ 1 คือประโยคสามัญ นะครับ 2 คือประโยครวม
ประโยครวม และ 3 คือประโยคซ้อนนะครับ ถ้าเกิดว่า นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและยกตัวอย่างประโยค 3 ชนิดนี้ได้ ผ่านแน่นอนใน part แรก คือเรื่องราวของประโยคตามโครงสร้าง แต่ถ้ายังไม่เข้าใจติดตามชม แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของประเด็นท้าทายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเรียนรู้และตอบ 4 ข้อนี้ได้ รับรองว่ายังไงก็ผ่านครึ่งนะครับ ในเรื่องราวของชนิดของประโยคมาดูประเด็นท้าทายแรกกันก่อนดีกว่า ประเด็นท้าทายแรกถามว่าอะไรคือประโยคนะครับ อะไรคือประโยคเนี่ยต่อไปข้อ 2 ความแตกต่างระหว่างประโยคสามัญหลายกริยากับประโยครวมต่างกันยังไงนะระหว่างประโยคสามัญหลายกริยากับประโยครวมต่างกันอย่างไร แบบที่3ครับคำถามที่ 3 อนุประโยคชนิดต่างๆ ในประโยคซ้อนในประโยคซ้อนมีอนุประโยคกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ และสุดท้ายสิ่งใดที่ทำให้ทราบว่านี่คือประโยครวมตอบได้ไหม ในนี้น่าจะมีคำถามอยู่หลายข้อด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับข้อสอบปลายภาคที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชม นะฮะเรื่องราวคำตอบของประเด็นท้าทาย4ข้อนี้กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ประเด็นท้าทายแรกนะครับเป็นประเด็นที่ง่ายที่สุดเลยถามว่าอะไรคือประโยคทุกคนเกิดมาเนี่ยพออายุสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะรู้จักคำว่าประโยคแล้วนะฮะเช่นที่เธอพูดออกมานั้นเนี่ย ประโยคที่เธอพูดออกมาเนี่ยพูดออกมาได้อย่างไรแบบนี้ถูกไหมอะไรคือประโยคนี่สิ่งสำคัญและเป็นคำถามที่ออกบ่อยและที่สำคัญออกในปลายภาคแน่นอนสิ่งที่เป็นประโยคดูนะฮะการเป็นประโยคได้ต้องมีใจความดูนะประโยคต้องมีใจความนะครับประโยค ต้องมีใจความ นะใจความของประโยคเนี่ย ถามว่าหัวใจของประโยคคืออะไรหัวใจของประโยคคือต้องมีการกระทำหัวใจของประโยคคือการกระทำนะคือการกระทำพอมันมีการกระทำเกิดขึ้นมันจะนับเป็นประโยคแต่ถ้าเป็นประโยคโดยสมบูรณ์เนี่ยต้องเกิดจากภาคประธานภาคประธานคือผู้กระทำถูกไหมฮะภาคประธาน บวกกับภาคแสดง ภาคแสดงคือต้องมีคำกริยานั่นเองพูดง่ายๆคือต้องมีประธานกับมีกริยาเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งใดที่เป็นประโยคสิ่งใดที่ไม่ใช่ประโยคยังไม่ถือเป็นประโยคบ้างนะครับสมมุติคำถามถามว่าดูดีนะข้อใดเป็นประโยคข้อใดเป็นประโยคลองดูสิครับว่าข้อใดเป็นประโยค1จำนวนประชากรสัตว์ในสวนสัตว์เขาเขียวอันนี้เป็นประโยคหรือยัง ติ๊กตอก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  ประชากรสัตว์ในสวนสัตว์เขาเขียว มีการกระทำเปล่ามีการกระทำไหม ถ้าไม่มีการกระทำยังไม่มี action เกิดขึ้นอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคนะครับ เหลือ2 3และ4ลองหยุดไปก่อนและคิดเองสิครับว่าข้อนี้ข้อใดเป็นประโยค เฉลยนะมาดูซิข้อ2พระดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระดำริแปลว่าความคิดเนาะดำริแปลว่าคิดนะคำราชาศัพท์เรียนไปแล้วเทอมที่แล้วเนี่ยดำริแปลว่าคิดนะพระดำริแปลว่าความคิดนะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวความคิดของรัชกาลที่5อันนี้เป็นประโยคยัง มีการกระทำเกิดขึ้นยังความคิดไม่ถือว่าเป็นประโยคถูกไหมนะอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคำยังไม่เป็นประโยคในข้อ2นะครับต่อไปข้อ3เรื่องเล่าและเรื่องราวของบรรพบุรุษในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอันนี้เป็นประโยคยัง ก็ยังไม่เป็นประโยคอยู่ดีเพราะเรื่องเล่าและเรื่องราว ของบรรพบุรุษอันนี้ขยายถูกไหมเรื่องเล่าและเรื่องราวพวกนี้ขยายขึ้นมาแต่ถามว่ามีการกระทำหรือยังเนี่ยบอกสภาพบอกอะไรหรือยังยังไม่บอกอย่างนั้นเป็นประโยคยังไม่ได้เนี่ยต่อไปข้อ4จดหมายฉบับนี้บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น จดหมายฉบับนี้ เป็นอะไร เป็นประธานแล้วถูกไหม เป็นประธานเกิดขึ้น เป็น subject นะในภาษาอังกฤษคือ subject นะฮะจดหมายฉบับนี้ บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น อันนี้เป็น verb แล้วดังนั้นอันนี้เกิดการกระทำนะ ในข้อนี้เนี่ยเกิดการกระทำเกิดขึ้นว่าจดหมายฉบับนี้ได้บันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดในสมัยนั้น ดังนั้นข้อนี้ตอบได้แล้วนะว่าข้อใดเป็นประโยคนะครับ ข้อที่เป็นประโยคก็คือข้อ 4 นั่นเองนะครับใครที่หยุดไว้และตอบข้อ 4 ตอบข้อ 4 มาก็ถือว่าถูกต้องนะยินดีด้วยนะครับสำหรับข้อแรกดังนั้นประเด็นท้าทายแรกเราดูออกแล้วว่าอะไรคือประโยคอะไรไม่เป็นประโยคนะการที่ใช้คำขยายต่างๆเนี่ยการที่เป็นอนุประโยคก็ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใจความที่ชัดเจนนะ ไม่ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะ โอเคนะครับ อันนี้คือข้อใดเป็นประโยคมีแน่นอนในข้อสอบนะ ทบทวนดีๆนะครับ ต่อไป ประเด็นท้าทายชนิดที่2 คำถามที่2 ถามว่าความแตกต่างระหว่างประโยคสามัญหลายกริยากับประโยครวมคืออะไรก่อนอื่นต้องกลับไปทบทวนก่อนนะ ใครยังงงคำว่าประโยคสามัญกับประโยครวมอยู่ กลับไปทบทวนนะมาดูก่อน ประโยคสามัญคืออะไร ประโยคสามัญ ประโยคสามัญหมายถึง ประโยคที่มีใจความเดียว ประโยค ที่ มี ใจความเดียว ใจความเดียวคืออะไรครับ ใจความเดียวคือ มีใจความแค่หนึ่งใจความเท่านั้นนะ มีการกระทำแค่การกระทำเดียว อาจจะเป็นการกระทำต่อเนื่องแต่เป็นการกระทำเดียว ก็ถือว่าเป็นประโยคสามัญ เช่นอะไร เช่น ฉัน กินข้าว อันนี้ นึกภาพตาม ฉันกินข้าวแปลว่า กำลังตักข้าวเข้าปากกินข้าว อันนี้คือกินข้าว ต่อไปถ้าครูบอกว่าฉัน นั่ง กินข้าว อันนี้ยังเป็นประโยคสามัญอยู่ไหม นึกภาพตาม ฉันนั่งกินข้าว แปลว่าฉันนั่งอยู่และกินข้าวไปพร้อมกัน อันนี้ถือว่าเป็นประโยคสามัญอยู่ เพราะเป็นใจความใจความเดียว ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นประโยครวมเกิดขึ้น มันจะเกิดอะไร ประโยครวมเนี่ยต้องเป็นประโยค จากประโยคสองประโยคขึ้นไปมารวมกัน ถูกไหม ประโยค สองประโยคขึ้นไป รวมกัน ด้วยสิ่งสังเกตบางอย่าง ด้วยข้อสังเกต ด้วยคำเชื่อมชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่าคำเชื่อมอะไร ใครรู้บ้าง อยู่แป๊บหนึ่ง คำเชื่อมที่บอกว่าเป็นประโยครวมคือคำเชื่อม อ่านว่าอะไรจ๊ะ อ่านว่าคำเชื่อมสมภาคนะครับ คำเชื่อมนี้ สมภาคนะ ไม่ใช่สมภาคนะ ถูกไหม พอมีคำเชื่อม สมภาคมาปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นประโยครวมทันที เช่นเมื่อกี้ ฉันนั่งกินข้าวถูกไหม แต่ถ้าเกิดครูเปลี่ยนประโยคครับ บอกว่าฉันนั่งอยู่ แต่ เธอลุกออกไป อันนี้พอมีคำเชื่อมสมภาคมาปุ๊บคือคำว่าแต่ปุ๊บเนี่ยนะ กลายเป็น ประโยครวมทันทีคือมีใจความสองใจความมีสองการกระทำเกิดขึ้นโดยมีใช้คำเชื่อมมานะถ้าเจอคำเชื่อมสมภาคก็ถือว่าเป็นประโยครวมนั่นเองนะนี่เข้าใจนะครับว่าความแตกต่างของประโยครวมกับประโยคสามัญที่มีหลายกริยาคืออะไรประโยคสามัญที่มีหลายกริยาต้องไม่มีอะไร ต้องไม่มีใครตอบได้ไม่มีคำเชื่อมเนี่ยไม่มีคำเชื่อมสมภาค ถ้ามีคำเชื่อมมาเมื่อไหร่กลายเป็นประโยครวม เข้าใจนะไม่มีคำเชื่อมสมภาคนะครับอ่ะนี่คือความแตกต่างระหว่างประโยคสามัญกับประโยครวมทุกคนพอเข้าใจนะประโยคสามัญเนี่ยอยู่เดียวๆนึกภาพไปปุ๊บมันคือใจความใจความเดียวแต่ถ้าเป็นประโยครวมมันต้องมี2 action 2การกระทำเกิดขึ้นโดยจะมีคำเชื่อมที่เรียกว่าคำเชื่อมสมภาคคั่นอยู่นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะนี่คือความแตกต่างนะในข้อที่2เมื่อเรียนรู้เรื่องเมื่อกี้แล้วครูอธิบายไปแล้วลองดูซิข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ใช่ประโยคสามัญ คิดออกไหมประโยคสามัญต้องมีใจความ1ใจความถูกไหมประโยคสามัญต้องมีใจความ1ใจความนะครับ ไม่มีใจความมากกว่านั้นและไม่มีคำเชื่อมเนาะ ข้อ1คุณพ่อนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารนึกภาพตามคุณพ่อกำลังนั่งซดก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่โรงอาหารนี่เกิดใจความแค่1ใจความนี่ถือว่าเป็นประโยคสามัญชัวร์นะต่อไปข้อ2การแสดงความรักมีความสวยงามเสมอการแสดงความรักมีความสวยงามเสมอประธานคือการแสดงความรักกริยาคือมีความสวยงามเสมอใจความเดียวนี่เป็นประโยคสามัญต่อไป ถ้าคุณพ่อมาหาเราโปรดจงรู้ว่าท่านคิดถึงเราอันนี้ มีคำว่าอะไร รู้ว่าการใช้คำว่าว่าเนี่ยแปลว่ามันขยายรู้เนาะประโยคนึงคือประโยคท่านคิดถึงเราถูกไหม อ่ะอีกประโยคนึงคือคุณพ่อมาหาเราถูกไหมอีกประโยคนึงคือจงรู้ถูกไหมโปรดจงรู้อ้าวดังนั้นนี่แอบมี3ประโยคอยู่ในนี้เลยนะมันจะเป็นประโยคสามัญได้ไหมมันเจอคำเชื่อมด้วยดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ประโยคสามัญครับส่วนข้อ4กระทรวงคมนาคมออกกฎจราจรใหม่เมื่อวานนี้อันนี้ถูกต้องมีใจความเดียวข้อที่ไม่ใช่ประโยคสามัญคือข้อ อะไร คือข้อ3นั่นเองนะครับคือข้อ3นะอ่ะโอเคประเด็นท้าทาย2ข้อผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับข้อ1ถามว่า อะไรคือประโยคถูกไหมข้อ2ประโยคสามัญหลายกริยากับประโยครวมต่างกันอย่างไรเนาะอ่ะไปดูข้อ3กันมี4ประเด็นท้าทายเนาะเราผ่านมาครึ่งทางแล้วยังไหวใช่ไหมไปดูต่อประเด็นที่3ถามว่าอนุประโยคชนิดต่างๆในประโยคซ้อนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะอ่ะ ทวนก่อนเลยกลับมาทบทวนความเข้าใจก่อนว่าประโยคซ้อนคืออะไรหลายคนยังมึนตึบอยู่นะฮะว่าอะไรคือประโยคซ้อนทำไมต้องซ้อนกันด้วยอ่ะนึกภาพนี้ก่อนการที่เราจะรู้ว่ามันเป็นประโยคซ้อนทุกครั้งครูจะวาดภาพนี้เกิดขึ้น ประโยคใหญ่หนึ่งประโยคเนี่ยบางครั้งมันอาจมีส่วนบางส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่นะฮะมาดูว่าทับซ้อนกันยังไงบ้างสมมติประโยคใหญ่คือสีเขียวนะลูกแต่สิ่งที่ซ้อนมาอาจจะเป็น สีแดงที่อยู่ข้างในแบบนี้ นะโดยมีคำเชื่อมเชื่อมอีกแล้วนะการที่เอาประโยคมารวมกันได้เนี่ยมันจะต้องเชื่อมกันด้วยคำเชื่อมที่เรียกว่าคำเชื่อมอนุประโยคนะฮะคำเชื่อมอนุประโยค และสิ่งนี้แหละจะบอกเราได้ว่าอนุประโยคมีกี่ชนิดนะประโยคใหญ่เราเรียกว่าประโยคหลักเนาะสีเขียวคือประโยคหลักครับ ประโยคหลัก ประโยคหลักเรียกอีกอย่างว่ามุขยะประโยคโอ้คำศัพท์ยากนะมุขยะประโยค แปลว่าประโยคหลัก นะส่วนสีแดงคือประโยคย่อยนะคือประโยคย่อย ประโยคย่อยเรียกอีกอย่างชื่อเป็นภาษาทางการชื่อจริงเขาชื่อว่าอนุประโยคนะอนุประโยคอ้าวแล้วทีนี้ถามว่าอนุประโยคมีกี่ชนิดบ้างนะครับมาดูกันว่าการที่มันจะเป็นอนุประโยคได้เนี่ยมันมีกี่ชนิดอย่างไรบ้างอ่ะทุกคนพอเห็นตรงนี้เนาะเราจะเห็นว่าประโยคใหญ่ถ้าเป็นสีเขียวอยู่ตรงนี้ แบบแรกเราเรียกว่า อยู่ตรงนี้นะ ตืดตืดตืด อนุประโยคเนี้ย ทำหน้าที่เป็นนามเลยทำหน้าที่แทนคำนาม คำนามทำหน้าที่เป็นอะไรได้บ้าง ข้อหนึ่งคำนามคือเป็นประธานได้ถูกไหมเป็นประธานในประโยคได้ ข้อสองเป็นกรรมในประโยคได้เนาะข้อสามเป็นส่วนขยายในประโยคได้นะอันนี้คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่เป็นนามภาษาทางการของอนุประโยคชนิดนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกขอย้ายขึ้นไปนิดนึงเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าทำหน้าที่เป็นคำนามเนาะเราจะเรียกว่า ใครตอบได้เว้นไว้นานนะเพื่อให้คิดตามและตอบเองในใจตอบมาดังๆก็ได้นะเพราะครูไม่ได้ยินนะคืออะไรเราเรียกว่านาคือต้นหนูนามา นุ ประโยคนะครับเราเรียกว่านามานุประโยคทำหน้าที่เป็นคำนามทำหน้าที่เป็นนามนะเช่นประโยคอะไรบอกว่าเช่นบอกว่า เช่นประโยคนี้เจอบ่อยและก็ยกตัวอย่างทุกครั้งนะที่เธอพูดมา ที่เธอพูดมาไม่เป็นความจริง อ่ะเรามาดูสินามานุประโยคอยู่ที่ไหนอยู่ที่คำว่าที่เธอพูดมาทั้งก้อนเนี้ยถือว่าเป็นนามานุประโยคเพราะว่าก้อนนี้แสดงว่ามันเป็น ประธานในประโยคถูกไหมเป็นประธานในประโยคซึ่ง กริยาที่ตามมาเนี่ยมันถือว่าเป็นประโยคหลัก เราต้องการจะสื่อว่าอะไรครับเราต้องการจะสื่อว่าไม่เป็นความจริงหรือที่เธอพูดมาประโยคหลักคือต้องการบอกว่าไม่เป็นความจริงถูกไหมดังนั้นสีเขียวคือประโยคหลักสีส้มคืออนุประโยคหรือประโยคย่อยแต่ก้อนนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรก้อนนี้ทำหน้าที่เป็นนามนะแล้วก็เป็นประธานในประโยคด้วยนั่นเอง ชนิดที่1คือนามานุประโยคนะครับโอเคทุกคนเข้าใจนะถ้าเข้าใจครูจะลบและหายไปใน3 2 1 บายนะฮะมาดูกันต่อไปอนุประโยคชนิดที่2เราเรียกว่าคุณานุประโยคเหมือนเดิมครับต้องมีประโยคใหญ่ซึ่งเป็นสีเขียวเราจะเรียกว่าอะไรนะประโยคหลักหรือมุขยประโยคนะแต่จะมีก้อนหนึ่งก้อนที่ไว้ขยาย คำนามที่อยู่ข้างหน้านี้ นะประโยคที่ขยายคำนามเนาะทำหน้าที่ขยายนามดูสิทำหน้าที่ขยายนาม เนาะ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยไอสิ่งที่ขยายนามเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรเช่น โต๊ะตัวใหญ่แบบเนี้ย big table เนี่ย big ก็เป็นคำขยายโต๊ะถูกไหมคำภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า adjective แต่ในภาษาไทยเนี่ยถ้าแบบเนี้ยเป็นลักษณะของประโยคนะที่ทั้งประโยคเนี่ยขยายคำนามหนึ่งคำเท่านั้นหรือก้อนคำนามเราจะเรียกมันว่า คุอะไรลูกคุอะไรใครรู้บ้างคุ คุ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 นา นุ ประโยคนะครับเราจะเรียกว่าคุณานุประโยคใครจำได้บ้างคุณานุประโยคเนี่ยคือทำหน้าที่ขยายนามนั่นเองขยายนามนั่นเองอ่ะทีนี้เราจะขยายนามเนาะเช่นอะไรบ้างนะเช่นอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลยนะเอาง่ายๆเลยนะ เสื้อ นะออกเสียงดีเสื้อ ที่ หมาตัวนั้นใส่อยู่อ้าวหมาตัวนั้น ใส่อยู่ อ่ะเสื้อที่หมาตัวนั้นใส่อยู่ ฉันตัดเอง ทีนี้เรามาดูสิ ว่าสิ่งที่เป็นคุณานุประโยคคืออะไรนะตรงนี้ที่หมาตัวนั้นใส่อยู่เนี่ยเป็นประโยคถูกไหมหมาตัวนั้นใส่อยู่นะเป็นประโยคหนึ่งประโยคโดยใช้คำเชื่อมคำว่าที่มาเพื่อขยายคำว่าเสื้อถูกไหมอันนี้คือการขยายนามเราจึงเรียกว่าคุณานุประโยคเสื้อที่หมาตัวนั้นใส่อยู่ฉันตัดเอง ถูกไหมเก่งนะตัดเสื้อหมาได้นะอันนี้คือคุณานุประโยคนะการขยายคำนามเราเรียกว่าคุณานุประโยคทุกคนเข้าใจนะต่อไปเราไปดูต่อนะถ้าเข้าใจให้ทุกคนทำความเข้าใจไปภายใน3 2และ1ลบนะฮะลบลบต่อไปเรามาดูอนุประโยคชนิดสุดท้ายนะ มีประโยคหลักเหมือนเดิมประโยคหลักหรือว่ามุขยประโยคเหมือนเดิมนะครับทีนี้มันก็เป็นประโยคมาตึ๊ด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 นะมี verb อยู่ตรงนี้แต่มี verb verb คือกริยาถูกไหมเราอยากขยายกริยาบ้างล่ะเมื่อกี้ขยายนามไปแล้วนะเราใช้ประโยคในการขยายกริยากันบ้างดีกว่าถ้าขยายกริยาปุ๊บเราจะเรียกว่าวิอะไรเอ่ย วิเสสนา นุประโยคนะเหมือนคำวิเศษวิเศษคือใช้ขยายกริยานะขยายกริยา ยังไงอ่ะ วิเศษณานุประโยคขยายกริยาบางกริยาเนี่ย ต้องการขยายเช่นฉันเดินเร็วมากนะเร็วขยายเดินแต่เร็วใช่ประโยคยังเร็วยังไม่ใช่ประโยคดังนั้นต้องขยายยังไง พ่อ พูด กับฉัน พ่อพูดกับฉันนะ ว่า จะ ยก มรดก ให้ หมาอ้าวไม่ให้ฉันหรอกให้หมานะพ่อพูดกับฉันว่าจะยกมรดกให้หมาไอ้คำว่า ว่าจะยกมรดกให้หมานี่ว่าจะยกมรดกให้หมานี่ขยายอะไรขยายพ่อไหมพ่อว่าจะยกมรดกให้หมาถูกป่ะไม่ใช่หรือขยายอะไรหรือขยายพูดไหมพูดว่าจะยกมรดกให้หมาดูเข้ากว่าเนอะดังนั้น ข้อที่ถูกต้องของนี้คือการขยายคำกริยาถูกไหมคำกริยาในประโยคนะครับถ้าเกิดขยายกริยาในประโยคด้วยคำเชื่อมที่ว่าว่าเนาะก็จะเป็นวิเศษณานุประโยคทุกคนเข้าใจนะว่าความแตกต่างของอนุประโยคแต่ละชนิดเป็นอย่างไรอ่ะทวนอีกหนึ่งรอบทวนอีกหนึ่งรอบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับคุณานุประโยคเอานี้ก่อนนามานุประโยคอ่ะดังนั้นมี3อย่างนามานุประโยคอนุประโยคชนิดแรกคือนามานุประโยคนะฮะทำหน้าที่เป็นตอบในใจทำหน้าที่ เป็น นามถูกไหมทำที่เป็นนาม ต่อไป คุณานุประโยค คุณานุประโยคทำหน้าที่เป็น ทำหน้าที่อะไรใครจำได้ทำหน้าที่ ขยายนามนะขยายนาม ต่อไปวิอะไรวิเศษ นานุ ประ อะไรประโยคถูกต้องวิเศษณานุประโยคทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ขยาย กริอะไร ขยายกริยานั่นเองอ่ะอันนี้คือ3ลักษณะของประโยคซ้อนที่มีอนุประโยคที่แตกต่างกัน1นามานุประโยค2คุณานุประโยคและ3วิเศษณานุประโยคนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูต่อคำถามถามว่าข้อใดปรากฏอนุประโยคของข้อนี้ง่ายถ้าเจออะไรถ้าเจอคำเชื่อมอนุประโยคมันจะตอบได้แต่คำที่มักจะโดนหลอกมากที่สุดคือคำว่าที่นะครับคือคำว่าที่ไม่ใช่ขี้นะที่นะเอามาดูซิที่ยังไงบ้างข้อ1มีคำว่าที่ไหมมีเนาะข้อ3มีคำว่าที่ไหมมีข้อ4มีคำว่าที่ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกดังนั้นข้อไหนไม่มีคำเชื่อมข้อ2ไม่มีคำเชื่อมตัดออกไปก่อนข้อ2ไม่มีที่ มาดูสิที่ข้อใดเป็นอนุประโยคเนาะอ่ะข้อ1ฉันกินปลาแซลมอนอยู่ที่ร้านฟูจิที่ในที่นี้แสดงสถานที่ถูกไหมแปลว่า at อันนี้ใช่คำเชื่อมอนุประโยคป่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ข้อ1ตัดทิ้งนะครับเพราะว่ามันเป็นบุพบทนะมันไม่ได้เป็นคำเชื่อมนะดังนั้นเป็นประโยคสามัญนะในข้อ1นะไม่ได้บอกไม่ได้มีประโยคย่ออยู่ในนี้นะร้านอีกอย่างร้านฟูจินี่ใช่ ประโยคยังร้านฟูจิไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นแค่คำนามเฉยๆไม่ถือว่าเป็นประโยคนะก็ไม่ได้เป็นประโยคซ้อนละนะข้อ2นักวิชาการอธิบายเรื่องการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ไม่นะข้อ3สุเมธเคยซื้อที่ดินที่ในที่นี้คืออะไรครับที่ในที่นี้คือสถานที่ถูกไหมนี่เป็นนามนะคือเป็นนาม นะเป็นสถานที่เนาะต่อไปข้อ4สัตว์ที่เดินอยู่บนท้องถนนล้วนถูกเจ้าของนำมาทิ้งที่เดินอยู่บนท้องถนนเอาละ ที่เดินอยู่บนท้องถนนเดินมีกริยามาอันนี้ เป็นประโยคแล้วถูกไหมนะเดินอยู่บนท้องถนนเนี่ยขยายอะไร ขยายสัตว์อ้าวสัตว์เป็นอะไรครับสัตว์เป็นคำนามนะสัตว์ไม่ใช่คำด่านะสัตว์เป็นคำนามสัตว์เป็นคำนามปุ๊บ กลายเป็นอะไรเลยกลายเป็นอนุประโยคชนิดไหนอนุประโยค แบบ ขยายนามเรียกว่าอะไรใครจำได้แบบคุณานุ ประโยคนะครับแบบคุณานุประโยคดังนั้นสิ่งนี้จะเท่ากับประโยคอะไรเอ่ย ประโยคซ้อนนั่นก็ตรงกับคำถามของเราพอดีดังนั้นข้อนี้ตอบ4นะครับข้อนี้ตอบ4ทุกคนเข้าใจนะเข้าใจนะง่ายมากนะง่ายมากตอบได้ไหมตอบได้ไหมถ้าตอบได้ก็ทำข้อสอบได้แค่นั้นแหละนะต่อไปไปดูข้อ4สิ่งใดที่ทำให้ทราบว่าอันนี้คือประโยครวม นี่บอกไปแล้วนะในข้อ2ด้วยกลับไปทบทวนสิสิ่งที่ทำให้เห็นว่ามันคือประโยครวมคือให้สังเกตจากอะไรให้สังเขียนให้สวยขึ้นนะให้สังเกต จาก คำ ถูกหรือเปล่าคิดในใจสิคำ เชื่อม สมะ การไม่ใช่สมะพลไม่ใช่สมภาคใช่แล้วในคำเชื่อมสมภาคนั่นเองนะคำเชื่อมสมภาคเช่นคำว่าอะไรบ้างจะดู example ของข้อนี้กันนะคำเชื่อมสมภาคเช่นคำว่าและ แม่กินข้าวและกวาดบ้านหลังจากนั้นถูกไหมหรือ พ่อจะไปดูหนัง หรือจะกลับบ้านอันนี้ประโยครวมแล้วถูกไหม แต่ ฉันกินกล้วยแต่น้องกินมะละกออันนี้แต่ถูกไหมอ่ะและหรือแต่นะแบบนี้มักจะเป็นคำเชื่อมสมภาคซึ่งมีอีกทุกคนลองไปหาดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของประโยครวมดังนั้นประโยครวมต่างกับประโยคซ้อนนะครับเมื่อกี้ประโยคซ้อนมันอยู่ข้างในกันถูกไหมแต่ประโยครวมเนี่ยสองประโยคเนี้ยมันจะมีความเท่าเทียมกันนะไม่เล็กและไม่ใหญ่ไปกว่ากันไม่ใหญ่ไปกว่ากันนะฮะแล้วก็มาบวกกันชนกันให้ติดกันไปเลยนะด้วยคำเชื่อมที่เรียกว่าคำเชื่อมสมภาคเข้าใจนะคำเชื่อมสมภาคนะอ่ะนี่คือลักษณะนี้ของประโยครวมสังเกตยังไงคือสังเกตจากคำเชื่อมง่ายสุดนะครับอ่ะลักษณะนี้คือลักษณะของประโยครวมอ่ะทีนี้คำถามข้อสุดท้ายยากขึ้นเนาะข้อใดเป็นประโยครวมแบบประโยคสามัญบวกประโยคซ้อนโอ้โหเกิดอะไรขึ้นประโยคสามัญบวกประโยคซ้อนประโยคสามัญแปลว่ามีใจความหนึ่งใจความถูกไหมประโยคมีใจความหนึ่งใจความแต่ประโยคซ้อนเนี่ยมันจะต้องเป็นประโยคที่เป็นประโยคใหญ่ และมีประโยคย่อยอยู่ในนั้น โดยมีคำเชื่อมที่เรียกว่าโอ้ยาวเลยเนาะคำเชื่อมที่เรียกว่าคำเชื่อมอนุ คำเชื่อมอนุอะไรสาวรีไหมคำเชื่อมอนุ ประโยคซ่อนอยู่ คำเชื่อมอนุประโยคมักมีคำว่าอะไรให้สังเกตเมื่อกี้ที่ถูกไหม ที่ซึ่ง อัน ว่า ให้ โดยแบบนี้นะและดูซิมันจะมีไหม มาดูข้อ4ก่อนหากเธอมาฉันจะไป มีซ้อนไหม ไม่มีคำเชื่อมอนุประโยคเลยใช่ไหมไม่มีประโยคซ้อนตอบได้ไหมไม่ได้ข้อ4ไม่ได้ข้อ3ความรู้สึกสบายใจในวชิราวุธวิทยาลัย สบายใจในวชิราวุธวิทยาลัยวชิราวุธวิทยาลัยใช่ประโยคยังดังนั้นในเป็นแค่ in on at ถูกไหมอันนี้เป็นบุพบทนะนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นประโยครวมนะต่อไปข้อ2หากเธอยินดีที่จะไปฉันคงไม่ขัดขวางอะไรเธอมาดูสิแอบมี2ประโยคนี้นะหากเธอยินดีที่จะไป ฉันคงไม่ขัดขวางอะไรเธออันนี้ เป็นประโยคที่เชื่อมกันแต่มีประโยคซ้อนอย่างนี้ไหมไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีคำพวกนี้ไงนะมาดูกันที่ข้อที่มีคำพวกนี้คือข้อไหนคือข้อ1ไงไปเกษตรกรนิยมทำนาข้าว มีคำเชื่อมสมภาคมาด้วยว่ะเธอดังนั้นพอมีคำเชื่อมสมภาคมาปุ๊บมันกลายเป็นประโยครวมเลยถูกไหมเป็นประโยครวมข้างหน้าเป็นสามัญถูกไหมและข้างหลังเป็นซ้อนจริงเปล่าเลี้ยงควายที่สามารถช่วยไถนาได้ที่สามารถช่วยไถนาได้ขยายควายขยายควายที่สามารถช่วยไถนาได้ดังนั้น เลี้ยงควายที่สามารถช่วยไถนาได้เลี้ยงเนี่ยเป็นประโยคใหญ่ถูกไหมเลี้ยงควายควายแบบไหนควายที่สามารถช่วยไถนาได้ดังนั้นอันนี้เป็นอนุประโยค เห็นอนุประโยคมันก็คือประโยคอะไรคือประโยคซ้อนคำถามวัดความแบบวัดท้ากึ่นนะฮะว่าเลี้ยงควายที่สามารถช่วยไถนาได้เนี่ยคำว่าที่สามารถช่วยไถนาได้ เป็นอนุประโยคแบบไหน ติ๊กตอก3 2 1ถูกต้องครับเก่งมากคือ อนุประโยคที่เรียกว่าคุณานุประโยคเพราะว่าที่สามารถช่วยไถนาได้คือขยายควายถูกไหมขยายควายก็คือคุณานุประโยค นะทุกคนพอเข้าใจนะในการทบทวนครั้งนี้นะครับดังนั้นเรื่องของชนิดประโยคเนี่ยก็จะจบลงใน4 part นี้นะคำถามแอบบอกใบ้นิดนึงดีกว่าในข้อสอบไม่ได้ต่างจากนี้มากหรอกนะครูเอาโจทย์มาสลับกันนิดๆหน่อยๆนะดังนั้น4ข้อนี้นะ4ข้อนี้ถ้าตอบได้นะก็ทำได้อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องราวของการทำข้อเขียนนะข้อเขียนเนี่ยครูจะให้คำปริศนามานะแอบบอกใบ้นะครูจะให้คำปริศนามาจำนวนหนึ่งนะไม่เยอะมากคุณต้องสร้างประโยคขึ้นมาให้หน่อยนะฮะสร้างประโยคอะไรบ้างสร้างประโยคสามัญขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมสร้างประโยคซ้อนขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมสร้างประโยครวมได้ไหมโดยใช้คำที่ยกมาให้ห้ามนอกเหนือจากคำที่ยกมาในกรอบนะซึ่ง ก็จะมีคำชงคำเชื่อมอะไรอยู่นั้นนะเต็มไปหมดเลยน้ำตรงน้ำตาลให้เชื่อมกันสบายเลยในนั้นแล้วก็ยกมาเพื่อตอบคำถามในข้อเขียนนะครับสำหรับเรื่องประโยคก็จบลงแค่นี้ไม่มีอะไรยากนะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องของประโยคซึ่งเป็น1ใน4เรื่องที่เราจะออกในข้อสอบปลายภาคครั้งนี้นั่นเองนะโชคดีและเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปสวัสดีครับ